หมาจวนนี้ยันเขยจงพูดจะกินป้าบันงไงเสือฟ้าโหดแม่มึงเยาิคุจะขาม้งมึงเห็นวกูจีเลยไกูจะไปผสมต่อผสมแล้วกูจะไปหาผู้สาตัวเสือมาตัวเดียวมึงอยู่ใส่คุจะขาม้งออกมากหออกมากเพื่ามาจวนอีน้องเสือเขาจาพูดจเก็นป้อนหน้ากเป็ป้าันง คือกันโอ้ยหักเวนมึงไมกเวยนมกข้าหกเทียบหกหน้าม้ามกข้ามึงเดืนดาเป็นสุดเลยวิธการดูป้าปยาขเจ้าขอมาขันยาควเจ้าขอมาตาป้ายอีเจดีกับบรไอ้ส่แดงยาควอีกไม่เห็นอย่างะตาปานี่ ตาะทั่ที่แฟนถึงมึงก็ยังเข้าไปให้มันถึงอีกโอ้ยหูยเก็บเส้นะกูคันยังกวยเจ้าของมาคันยังกวยเจ้าของมาคันยังกวยเจ้าของมาเจ้าเข้ามาแล้วก็ตาเนี่ยพ่อยรีป้ากูเต็มเต็มหน้าเลยอีป้าโวยเลยมึงเห็นยังกูดิมึงเห็นยังกูหัวมึงก็มาดิมาฆ่าขวามึงเอ้ย